She wish you all the best.
You're watching Beyond Walk and Talk TV.
อ่ะเดี๋ยว ไม่ มันไม่ค่อยได้ยิน อ่ะไปนะไปนะ อาจจะเริ่มไงเริ่มอ่ะการตัดสินใจของทั้งสองคนที่จะ มาเล่นภาพยนตร์
พี่ตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจ
อ๋อเปล่าฮะ
<laughs> เอาเลยไปต่อเลยลูก
เปิดใหญ่ๆก็จริงๆก็ดีใจครับผมก็ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสละกันที่เราได้ทำงานใหม่ๆที่เรายังไม่เคยทำครับผมเพราะว่าอย่างพี่กับกิ้นก็น่าจะมีแค่งานแสดงที่เราทำด้วยกันล่าสุดเนาะคือแปลรักฉันด้วยใจเธอ
ใช่ครับ
part 2ครับผมก็รอบนี้ก็มาเป็นภาพยนตร์ในรูปแบบภาพยนตร์ ในคนละผู้กำกับกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเนื้อเรื่องคนละแบบกันอ่ะ
ก็ดีใจนะครับเพราะจริงๆผมกับพีพีก็เราก็ ห่างจากการแสดงมาสักพักหนึ่งเนาะงานแสดงที่เป็นงานแสดงจริงอะไรเงี้ยเหมือนที่พีพีบอกเลยผมว่าการทำงานในรูปแบบของการเล่นหนังอะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะแตกต่างจากงานที่เราเคยทำมาความรู้สึกของคนดูมันก็อาจจะแตกต่างไปอะไรเงี้ยอ่ะอย่างของผมได้ทำงานกับผู้กำกับที่ผมไม่เคยทำงานด้วยอะไรเงี้ยพี่พัฒน์ก็เป็นเหมือนคนที่เดินสวนกันไปสวนกันมาตลอดแต่ว่าไม่เคยได้ทำงานด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็มีหลายอย่างที่มันท้าทายแล้วผมว่าเหมือนว่าตัวผมเองแล้วก็พีพีเรามีไฟแล้วเราก็เหมือนว่าเหมือนมันอะไรบางอย่างในใจเรามันโดนปลุกขึ้นมานะว่าเราได้กลับมาทำงานที่เรามีความสุขจะทำมันอีกครั้งเลยครับ
ครับ
พอ
จริงๆคิดว่าการทำงานมันจะต่างจากซีรีส์ไหมการถ่ายทำบทเวิร์ดหรือว่าเพราะว่าหนังมันจะ real มากกว่าซีรีส์
ผมว่ามันก็มีความต่างนะหมายถึงว่า จริงๆหนังเนี่ย การถ่ายทำมันอาจจะพูดยังไงอ่ะมันอาจจะ craft กว่านะหมายถึงว่าความละเมียดละไมของมันเพราะว่ามันอาจจะใช้คิว 20กว่าคิว30คิวแต่ว่ามันอยู่แค่2ชั่วโมงอะไรเงี้ยผมว่าการทำช็อตการอะไรต่างๆหรือการเล่าเรื่องเส้นเรื่องที่มันจะเล่าผมว่า มันอาจจะละเอียดกว่า รวมถึงแบบวิธีการ acting ด้วยหมายถึงว่าเราอาจจะต้องเล่น มาก take ขึ้นน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเตรียมตัวให้เรารู้สึกว่าเราต้องละเอียดกับการเล่าเรื่องนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มีการบ้านหลายอย่างที่เราต้องทำรวมถึง พอมันสั้นแล้วมันจบ ในตัว1-2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยผมว่าทุกอย่างมันต้องคมแล้วมันต้องเข้าเป้าอะไรเงี้ยก็กดดันเหมือนกัน
พี่พีเป็นไงบ้าง พี่พีนะคะ
ก็กดดันนะครับจริงๆเป็นการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งเลยที่พีไม่เคยทำด้วยจริงๆแบบเหมือนตัวหนังกับซีรีส์มันก็เล่าเรื่องต่างกันอย่างที่บิวกิ้นบอกครับผมซีรีส์มันอาจจะ มีการขยายความอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่หนังจริงบทมันก็ fix มาแล้วว่าจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ภายใน2ชั่วโมงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทำงานค่อนข้างหนักครับจริงๆแบบใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ต้องไปถ่ายทำแล้วครับผมประมาณภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยครับก็เตรียมตัวช่วงนี้ก็หนักมากๆครับผมเพราะว่าจริงๆหลังจาก fan meet รอบแรกมาพี่ก็ได้พักจริงๆแค่วันเดียวเองแล้วหลังจากนั้นพี่ก็มาลุยเวิร์กช็อปแล้วก็มาทำการบ้านกับหนังเรื่องนี้แบบทั้งหมดเลยครับ
พอตอน GDH ยื่นโปรเจกต์เข้ามาให้เราทั้งสองคนพอเห็นโปรเจกต์แล้วเป็นไงคะตัดสินใจ รับถึงเรื่อง
ก็จริงๆจริงๆก็พอตัวพี่บอสติดต่อพี่มาเองส่วนตัวด้วยแล้วก็ได้เรียกเข้ามาคุยกับทาง
เป็น
GDH ด้วยก็จริงๆแบบ เราไว้ใจเขาอยู่แล้วจริงๆเราทุกงานของพี่ก็จะเป็นพี่บอสที่กำกับมาเสมออะไรเงี้ยเขาก็เดินมาเขาบอกว่าเขาเชื่อใจในตัวพี่มากแล้วเขารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ จะเป็นหนังเรื่องแรกของเขาถ้าเขาจะเลือกใครสักคนเขาอยากให้พี่มาเล่นเลยซึ่งเราก็เต็มที่อยู่แล้วเพราะว่าเราสองคนก็สนิทกันมากๆอย่างเงี้ยครับหมายความว่าเราเป็นมากแบบเราเป็นพี่น้องกันเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นแบบ เราอยู่กันมาจนเรารู้สึกว่าเราเข้าใจกันมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราไม่ ได้อ่านบทเลยแล้วเราก็ไม่ถามอะไรเลยแล้วจริงๆเราไม่ถามเลยครับผมก็บอกว่าได้ครับก็ตัดสินใจมาเล่นให้เลย
อย่างบิวกิ้นก็ต้องร่วมงานกับพัทซึ่งไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลย
ครับ ครับผม ก็ตื่นเต้นนะครับจริงๆจะพูดว่าไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนจริงๆใช่แต่หมายถึงว่าเราก็จะเป็นคนที่ตั้งแต่สมัยตอนที่อยู่นาดาวเลยพี่พัฒน์เขาก็เคยทำงานเป็นเหมือนคนในนาดาวคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าตอนนั้นเขาก็ทำ SOS แล้วเราก็จะวนโคจรเจอเขาตามงานต่างๆหรือว่างาน outing อะไรเงี้ยแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เคยโคจรมาคุยกับเขาเยอะหรือว่าได้เคยมาร่วมงานกันอะไรเงี้ยก็ ตื่นเต้นคือเราก็ดูงานของเขามาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นหนึ่งในผู้กำกับที่ เราชอบงานเขาแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เก่งเก่งมากๆอะไรเงี้ยจนมาถึงวันหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ร่วมงานกับเขาผมก็ไม่ลังเลไม่ลังเลแล้วก็เต็มที่ในช่วงที่
ลังเลยังไง
ผ่าน
นั่นเลย
อะไรเนี่ย
ร้องเลยร้องร้องเพลง
ทำให้ลังเล ก็เสียงก็ขึ้นจมูกอยู่ให้ร้องกัน ก็จริงๆก็ตั้งแต่ตอน cast อะไรเงี้ยก็มีการจูนแล้วก็มีการพูดคุยกันหลายครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ เราก็รู้สึกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายแล้วก็อยากจะลงไปทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยครับ
ใน part ของการ
อย่างของพีพีเองเมื่อวานภาพปล่อยออกมาคนก็ฮือฮามากเลยเพราะว่า ป๊อปทั้งคู่เลยทั้งพีพีเองทั้งอิงฟ้าจะต้องมาเจอกัน
ตืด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 
เอาเป็นยังไงบ้างได้
เห็นกระแสเมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะ
มาเจอกัน
ก็ที่จริงได้มีโอกาสเจอพี่อิงฟ้ามาอู้หลายรอบหลายรอบมากแล้วครับเพราะว่าจริงๆหนังเราก็เริ่มใกล้จะเปิดกล้องแล้วด้วยก็ได้ทำเวิร์กช็อปด้วยกันจริงๆก็ คือเขาน่ารักจริงๆครับเขาน่ารักจริงๆไม่แปลกใจเลยจริงๆที่เขามีแฟนคลับที่เยอะขนาดนี้แล้วก็มีคนรักเขามากขนาดนี้เพราะว่าสำหรับตัวพีทำงานพีได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับเขาอย่างเงี้ยพีก็ดีใจมากๆครับถือว่าเป็นอีกคนนึงเลยที่พีรู้สึกว่าเขามีความสามารถมากจริงๆแล้วเขาก็มีเสน่ห์ของเขาที่อาจจะไม่มีใครมาแทนเขาได้จริงๆ
จริงจริงรู้สึกไงภาพคู่พอออกมาก็กระแสขึ้นแรงมาก
ก็ดีใจนะครับคนบางคนเขาอาจจะคิดว่าแบบ มันจะเป็นแนวไหนกันแน่อะไรอย่างนี้
เพราะอย่างไรเขามองว่าเป็นพล็อตสลับร่างหรือเปล่า
อุ้ยตาย
สลับละอุ้ย
อุ้ยตาย
อุ้ยตายเขาสับลากเหรอ
หนูจะต้องไปเป็นมิสแกรนด์เหรอเนี่ย
อ่ะซ้อมหน่อยซ้อมหน่อยซ้อมหน่อย
ไม่ได้
ประกาศชื่อตัวเองหน่อย
แนะนำตัวแนะนำตัวเสียหน่อย
มันต้องเริ่มยังไงอ่ะ
พี่พี่กี้
พีพีกฤษฏ์มิสแกรนด์ไทยแลนด์
อ่า
แบบพี่อิงฟ้าไงเออ
จะเป็น พีพีมหาชนแบบนี้หรือเปล่า
อ่า
อุ้ย ไม่กล้าหรอกพี่
เอออย่างพอเรามีคนละโปรเจกต์กันหลายคนถามว่าเราโปรเจกต์คู่กันที่การแสดงอ่ะ
เออหมดคู่เออ
เออจะมีไหมหลายคน
จะมีไหม
เออ
บิวกิ้นเขาอยากมีหรือเปล่า
อ่า
อ่ะเดี๋ยวบอกเขาเลยเนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันน่ะ
ถามเลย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 
เธออยากมีหรือเปล่าอ่ะ
คือถ้าเป็นโปรเจกต์กับพีพีไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือไม่การแสดงผมไม่เคยปฏิเสธอยู่แล้ว
อ่า
ผม มันเป็นการรับโดยที่
อืม
มันรู้อยู่แล้ว fan meet เขาไม่เคยถามผมว่าจะไปขึ้นหรือเปล่าอีกทีหนึ่งเขาก็ส่งที่ผมต้องทำมาเลย
อ่า
มันก็เป็นแบบนั้นมาตลอดหมายถึงว่าการทำงานกับพีพีผมว่ามันก็ เป็นสิ่งที่ มันแน่นอนอยู่แล้วนะหมายถึงว่า
จริงๆพี่ว่ามันอยู่ที่จังหวะด้วยเนาะหมายความว่าเราก็ทำงานคู่กันมาทุกคนก็เห็นกันมาตลอดอะไรเงี้ยครับผมพี่ว่าจังหวะนี้มันก็เป็นจังหวะที่บิวกิ้นก็จะไปใน
เราก็ ขับใช่
part ของบิวกิ้นตัวพีเองก็มาทำใน part ของพีอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าในอนาคตถ้าเรามีโอกาสได้กลับมาทำงานร่วมกันแล้วเราก็จะทำด้วยกันแน่นอนครับผมแต่ว่าด้วย period ตอนนี้มันก็มี2โปรเจกต์นี้คั่นอยู่ด้วยอะไรเงี้ยรอติดตามแล้วกันครับ
อย่างงานต่างประเทศนี่มีติดต่องานคู่มาเยอะมากพอสมควรต้องตัดสินใจกันหรือยังครับว่าจะไปหรือไม่ไปหรืออะไร
โอ้ยผมไม่อยากไปอยู่เราต้องถามพีพีเขาเนี่ย
เขางานเยอะหรอ
เอ้า
เขางานเยอะ
อยู่ดีก็ไม่มีคิว
ติดถ่ายอันนี้ไง
อ่า
ไม่ติดถ่ายดิบบินแล้ว
อ่า
ครับผม
จริงๆแล้ว
ว่าเดี๋ยวโยนมาที่
เยอะเยอะมาหาพี่ชายไหม จริงๆแล้วโปรเจกต์ที่ทางต่างประเทศ ติดต่อมามีเยอะไหมฮะ
ก็มีเยอะนะครับผมว่าจริงๆมันก็มีหลายรูปแบบงานด้วยอะไรเงี้ยทั้งงาน ใน part ของศิลปินเนาะงาน
part แสดง
แสดงหรือว่า part ของ fan meeting อะไรเงี้ยเลยผมว่ามันก็มีหลายแบบหรือว่า
part โชว์ครับ
part commercial อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า จริงๆแล้วก็ยังไม่ค่อยได้ทำนะแต่ว่าก็มีถ่าย magazine บ้างเนาะที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแต่ว่าครับแต่ว่า
ใช่ครับ
เสียดายไหมเงินเสียดายเสียดายเสียดายเงินว่าเสียดายไหมที่แบบว่าคิวไม่ได้
ก็ไม่เสียดายนะผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสหมายถึงว่า ในวันที่งานที่มันเหมาะสมมันเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมผมว่าวันนั้นมัน ก็จะเกิดขึ้นแน่นอนครับ
ครับ
ก็คือแฟนมีต่างประเทศอดใจรอนิดนึงยิ่งใหญ่แน่นอน
ถ้ามีเวลาไปแน่
ได้ถ้าเราเคลียร์ทุกอย่างตรงนี้กันจบพี่เชื่อว่ายังไงก็ไปแน่นอนครับ
อืม
โอเคขอบคุณค่ะ
Mula dito sa Bangkok, Thailand, ako si F. Francisco at ito ang Beyond Walk and Talk TV.
Hi, Beyond Walk and Talk. Hi, bye. I love you.
Please watch Beyond Walk and Talk.
Please watch Beyond Walk and Talk.
Thank
Again, maraming salamat po sa
สวัสดีครับแฟนๆชาวฟิลิปปินส์ครับผมบอยปกรณ์ครับผม
Hi everyone, it's Miss Universe 2015, Pia Wurtzbach, and I'm inviting you to watch Beyond Walk and Talk.
Hi, Beyond the Walk and Talk. Nice to meet you.
Hi there, Beyond Walk and Talk.
Mahal kita.